ไม่รู้มันอยู่แถวๆไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่าน <laughs> ท่านดู จี พี เอส เลยครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พีเอส
น่านเห็นไหมมันบอกไม่มีสัญญาณ จี พี เอส แล้วพี่ดอกเอ้ยข่อยหลงแล้วบัดนี้ <laughs> มันกำลังเจอบ้านคนแล้วครับนี่ กำลังพอบ้านคนครับขี่ม้าบักโดนครับนี่ครับ บรรยากาศครับผม <laughs> ปันมาเข่าปลาเข่าโดกมาครับผม เอ้ย นี่ครับโอ้ นี่คุณพี่จีคุณพามาครับผม siri พามานี่ครับนี่แหละครับสภาพ เส้นทางครับผม ผ่าน ขึ้นเขาขึ้นหวยมาเลยครับพี่น้อง มีแต่เขามีแต่หวยครับมา
โอ้ยบ้านใครว่าคฤหาสน์
โอ้โหบ้านคฤหาสน์
แท้ๆเลยเนี่ย เนี่ยคฤหาสน์ได้อย่างเงี้ย
น่าจะรวยน่าดูแค่ที่แถวนี้ก็แพงแล้วครับ
ไร่เป็นล้านเลยครับ
นี่ครับบรรยากาศระหว่างเดินทางไปงานที่สองครับผม งานแรกเสร็จแล้วครับผม กำลังจะไปงานสองครับ
นี่เขาปลูกบ้าน
นี่ครับเส้นทาง
ตื่นเช้ามาก็สูดบรรยากาศไออิ่ม
นี่อันนี้ดีกว่านี่แน่นอนโอ้โห
โอ้โหสุดยอดแล้วรถรถแบบไม่มีเลยครับผมไปเหมือนเราไปคนเดียวโดดๆเลยครับ บรรยากาศ
บ้านเขาวง
เส้นทางครับ
โอ้นี่มันออกเขาวงว่า
ไม่รู้มันอยู่แถวๆไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่าน <laughs> ท่านดู จี พี เอส เลยครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พีเอส
น่านเห็นไหมมันบอกไม่มีสัญญาณ จี พี เอส แล้วพี่ดอกเอ้ยข่อยหลงแล้วบัดนี้